หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันนะครับว่า Family Business จะต้องปรับตัวอย่างไร เพื่อให้มีห่วงโซ่ธุรกิจที่เป็นไปตามเกณฑ์ใหม่ด้าน อี เอส จี อีกหัวข้อหนึ่งครับที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือการตระหนักถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เพราะว่ากฎเกณฑ์เหล่านี้นะครับจะเป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นกรอบให้กับภาคธุรกิจในการปฏิบัติตนนะครับให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นใน อี พี ที่สองนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กฎเกณฑ์ที่สำคัญด้าน อี เอส จี กันนะครับ โดยที่กฎเกณฑ์ที่สำคัญด้าน อี เอส จี เนี่ยนะครับผมอยากจะแบ่งออกด้วยกันเป็นทั้งหมด ห้า ด้านด้วยกัน นะครับ ด้านแรกนะครับจะเป็นด้านที่เกี่ยวข้องกับ regulatory and operational compliance ก็คือการที่จะต้องมีการปรับกระบวนการผลิตในการดำเนินธุรกิจนะครับให้เป็นไปตามเกณฑ์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ ด้านที่สองก็จะเป็นด้านที่เกี่ยวข้องกับ transparency and reporting ก็คือการเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้สร้างให้เกิดความโปร่งใส นะครับ ด้านที่สามจะเป็นด้านที่เกี่ยวข้องกับ capital raising and investing นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะมีกฎเกณฑ์ใหม่ๆ มาบีบให้นักลงทุนเนี่ยเลือกลงทุนเฉพาะกิจการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม นะครับ ด้านที่สี่ก็คือ transaction หรือว่าธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นธุรกรรมที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานหนึ่งที่ถูกกำหนดไว้ นะครับ แล้วก็ด้านที่ห้าครับผมก็คือ dispute นะครับ ซึ่งก็หมายถึงข้อโต้แย้งต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในเชิงสังคม ก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับที่ภาคธุรกิจจะต้องปรับตัวเพื่อลดข้อโต้แย้งเหล่านั้น อันนี้คือภาพใหญ่นะครับว่ากฎเกณฑ์เนี่ยสามารถตีกรอบออกมาได้เป็นประมาณ ห้า ด้าน ทีนี้ถ้าเกิดเป็นตัวอย่างเพื่อลงลึกไปว่าแต่ละด้านจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ ผมขอเริ่มที่ด้านแรกก่อนนะครับ ก็คือด้านที่เกี่ยวข้องกับ operational compliance เนี่ยตัวอย่างที่สำคัญคืออย่างเช่นในต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นใน อี ยู เนี่ยนะครับเขาจะมี emission trading platform อ่าเขามีการสร้างตลาดการซื้อขายคาร์บอนเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใหม่ อ่าพอเราสร้างตลาดคาร์บอนเพื่ออะไร เพราะว่าเราต้องการให้ภาคธุรกิจมีการลดคาร์บอน เพื่อทำให้ภาคธุรกิจที่ปล่อยคาร์บอนเยอะมีต้นทุนสูงขึ้น เพราะว่าต้องไปซื้อคาร์บอนจากบริษัทอื่น อันนี้เลยเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ operational compliance ที่ภาคธุรกิจจะต้องปรับกระบวนการผลิตการดำเนินงานของตัวเอง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคือ ซี แบม นะครับ ก็คือเป็น Carbon Border Adjustment Mechanism เนี่ยเป็นการป้องกันอีกเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดใน ภาคธุรกิจในบางพื้นที่นะครับมีความเข้มงวดด้านคาร์บอน แต่ปรากฏว่าไปสร้างธุรกิจในบางพื้นที่ที่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ด้านคาร์บอน เวลาเกิดมีการ Import สินค้าเข้ามา จะต้องมีการ adjust ระดับราคา เพื่อเป็นไปตามการปล่อยคาร์บอน อย่างนี้เป็นต้น จะสังเกตเห็นนะครับ นี่คือกฎเกณฑ์ที่เกิดขึ้นมา เราอย่าไปมองนะครับว่ากฎเกณฑ์เหล่านี้คือกฎเกณฑ์ระดับโลกที่จะกระทบกับเฉพาะผู้ประกอบธุรกิจรายใหญ่ ถึงแม้ว่าเราเป็น Family Business ถึงแม้ว่าเราอาจจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ แต่ตัวเราก็อยู่ในห่วงโซ่ของผู้ประกอบธุรกิจขนาดใหญ่ ผู้ประกอบธุรกิจขนาดใหญ่ เวลาที่เขาซื้อวัตถุดิบเขาก็ไม่อยากจะซื้อวัตถุดิบจากผู้ที่ปล่อยคาร์บอนเยอะ ไม่งั้นเขาก็จะไปเจอปัญหาเวลาที่เขาไปส่งออกไปยังประเภทต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือกฎเกณฑ์ด้านแรกเห็นไหมครับ เราต้องตระหนักแล้วครับ ที่เราต้องรีบปรับตัว กฎเกณฑ์อันที่สองคือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรายงานผลครับ ในมิติของการรายงานผลเนี่ยโอ้โห ตอนในอดีตครับ เรามีหลายมาตรฐานมากเลยครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สร้างขึ้นมามีตัวย่อเต็มไปหมดเลยนะครับ เอส เอ เอส บี ที ซี เอฟ ดี จี อาร์ ไอ ซี ดี พี ผมไม่อยากจะพูดตัวย่อทุกอย่าง แต่ผมแค่อยากจะบอกเราว่ามีความพยายามที่อยากจะ consolidate มาตรฐานต่างๆ เหล่านี้ให้กลายเป็นมาตรฐานในการรายงานผลของภาคธุรกิจอันใหม่ จนเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาที่เขาเรียกว่า ไอ เอฟ อาร์ เอส นะครับ หรือว่า International Financial Reporting Standard ที่จะต้องมีการรายงานด้านความยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นภาคธุรกิจต่อไปในอนาคตครับ อาจจะไม่ได้แค่รายงานเฉพาะงบการเงินธรรมดาอย่างเดียวแล้วนะครับ จะต้องมีการรายงานบางอย่างเพิ่มเติมด้วยตามเกณฑ์ใหม่ตรงนี้ ประเด็นต่อมาครับ ด้านที่สามที่เมื่อกี้ผมบอกไปก็คือเรื่องของ Capital Raising Capital Raising คือกฎเกณฑ์ที่จะไปสร้างข้อเงื่อนไขให้กับนักลงทุนนะครับ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยเวลาจะปล่อยกู้นะครับ เวลาจะซื้อหุ้นนะครับ จะต้องซื้อหุ้นหรือปล่อยกู้ให้กับกิจการนะครับ ที่ทำธุรกิจหรือทำโปรเจกต์ที่ดีนะครับ อย่างเช่นเป็น Green Project เป็น Social Project นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ครับก็เลยเกิดเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า Green Bond ที่ต้องเป็นการระดมเงินทุนสำหรับการทำ Green Project เท่านั้น เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า Sustainability Link Bond นะครับ ที่เป็นการปล่อยสินเชื่อโดยการที่ผู้กู้นะครับ จะต้องสร้าง indicator บางตัวด้านความยั่งยืนที่ดีขึ้น แล้วถึงจะได้ลดดอกเป็นต้น ทีนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยอย่าไปคิดนะครับว่าตรงนี้เป็นเฉพาะพวกบริษัทรายใหญ่ที่เขาจะไประดมเงินทุนผ่านหุ้นกู้ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเรื่องของ Green Bond Sustainability Link Bond ก็เป็นเรื่องที่ธนาคารครับเขาจะมา apply เพราะฉะนั้นมันก็คือ Green Loan Sustainability Link Loan เพราะฉะนั้นเวลาเรากู้ธนาคารธนาคารจะเริ่มอยากจะปล่อยกู้ ด้วยตราสารแบบนี้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นภาคธุรกิจ เราจำเป็นต้องไปเรียนรู้ครับว่าจะทำอย่างไรดี เราถึงจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานของสินเชื่อเหล่านี้เราถึงจะได้รับสินเชื่อจากธนาคารครับ นะอันที่สี่ครับผมคือเรื่องของธุรกรรมนะครับหรือว่า transaction เนี่ย คือหมายความว่าเวลาเราดำเนินธุรกรรมในการ ทำการผลิตหรือในการซื้อสินค้าหรือในทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องทำเฉพาะกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ซึ่งตรงนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับที่เรียกว่า taxonomy ในประเทศไทยเราก็มี Thailand Taxonomy นะครับทีนี้เพื่อให้เราได้เห็นภาพคร่าวๆนะครับว่า Thailand Taxonomy คืออะไรเนี่ย Thailand Taxonomy นะครับคือแนวทางในการแบ่งสีกิจกรรมของภาคธุรกิจครับ ว่ากิจกรรมไหนเป็นสีเหลือง กิจกรรมไหนเป็นสีแดง กิจกรรมไหนเป็นสีเขียว นะครับโดยการที่แบ่งตรงนี้แบ่งโดยการที่มีภาครัฐหรือมีผู้เชี่ยวชาญกำหนดเกณฑ์มาตรฐานไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราประกอบธุรกิจเนี่ยเวลาเราพูดว่าเฮ้ยเรากำลังจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ ภาคธุรกิจไม่จำเป็นต้องไปคิดเอง ว่าทำแบบไหนเป็นสิ่งที่ รับได้ทำแบบไหนเป็นสิ่งที่ไม่รับได้ เพราะฉะนั้นต่อไปนะครับภาคธุรกิจจำเป็นที่จะต้องไปอ่านเกณฑ์ taxonomy เพื่อที่จะได้รู้ว่าเวลาเรา สมมติยกตัวอย่างนะครับ สร้างอาคารให้มันเป็น green building เราจะทำยังไง หรือสมมุติว่าเวลาที่เราจะผลิตสินค้าบางประเภท เราควรจะต้องทำยังไง เวลาเราทำการเกษตร เราควรจะต้องทำยังไง ถึงจะเป็นการทำการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ใน taxonomy จะบอกครับ ภาคธุรกิจไม่จำเป็นต้องคิดเอง นะครับ ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เวลา ธนาคารนะครับ หรือว่าเวลานักลงทุนเนี่ยเขาจะมาปล่อยสินเชื่อเราเนี่ยเขาจะต้องประเมิน eligibility หรือว่า eligible activity ของเราก่อน นะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผ่านเกณฑ์มาตรฐานของเขาไหม แล้วเขาก็ต้องไปประเมินด้วยว่ากิจกรรมที่เราทำมันส่งผลบวกต่อสิ่งแวดล้อมอะไรบางประการไหม เขาจะต้องไปดูด้วยว่ามันจะต้องไม่ส่งผลเสียอย่างมีนัยสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ซึ่งเขาเรียกว่า do no significant harm นะครับ แล้วก็ต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานด้านสังคม ที่เขาเรียกว่า minimum social safeguard นะอันนี้คือสิ่งที่เรานะครับซึ่งเป็นภาคธุรกิจจะต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้นะครับเรื่องของ taxonomy ตรงนี้ ในส่วนที่สุดท้ายครับก็คือในเกณฑ์ด้านที่ห้าเนี่ยก็คือด้าน dispute คือด้านของ ข้อโต้แย้งต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องรักษาสิทธิของความเป็นมนุษย์ นะครับนะซึ่งสิทธิในของความเป็นมนุษย์เนี่ยโอ้โหมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับถ้าเกิดเป็นกรอบใหญ่ๆนะครับก็จะมีการพูดถึงตั้งแต่สิทธิของการมีชีวิตอยู่นะมีอิสรภาพที่จะไม่เจอนะครับ discrimination คือการเอาเปรียบในในการเอาเชื้อชาติ หรือในการเอาสีผิวมาใช้ นะครับ มี freedom of speech ก็คือมีอิสรภาพในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีสิทธินะครับในการที่จะตระหนักถึงกระบวนการทางกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้น สิทธิในการได้โหวตนะครับ เรื่องพวกนี้คือเรื่องที่ผู้ประกอบธุรกิจนะครับ จะต้องตระหนักนิดนึง ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยนะ สิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบธุรกิจในไทยเราที่เราขาดนิดนึงนะ ก็คือเราไม่ค่อยให้สิทธิกับพนักงานกับลูกจ้างเราเท่าไหร่ เราจะไม่ค่อย happy เนอะถ้าเกิดเกิดมีสหภาพแรงงานนะครับ หรือว่าเกิดมีการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะเรียกร้องอะไรบางอย่าง เรามักจะไม่ค่อยโอเค ถ้าเกิดเราจะต้องแบบให้พนักงานของเราส่งตัวแทนมา มานั่งเป็นบอร์ด แล้วก็มานั่งคอย check and balance ผลประโยชน์ของพนักงาน ซึ่งเรื่องพวกนี้นะในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาพยายามจะส่งเสริมครับ เพื่อให้มันเกิดขึ้นมานะครับ เวลาเราบริหารจัดการเนี่ยเราจะต้อง aware ตระหนักถึงกฎเกณฑ์ด้านพวกนี้ ทีนี้อีกอันนึงครับที่เราต้องพูดไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นเกณฑ์ที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยมาตรฐานอันนึงที่สำคัญที่เราทุกคนต้องเรียนรู้นะครับ คือมาตรฐาน ที ซี เอฟ ดี นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Task Force for Climate Related Financial Disclosure หมายความว่าเวลาเราเปิดเผยข้อมูลณวันนี้นะครับ เราจะต้องตระหนักถึงความเสี่ยงที่เกิดจากภัยธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการวิเคราะห์กำหนด governance ของเรา การจัดการของเรา ว่าการจัดการของเรานั้นจะทำอย่างไรดีเพื่อให้เวลาเราเจอความเสี่ยงด้านภัยธรรมชาติแล้ว เราสามารถที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ สอง ก็คือพอเรามีการบริหารจัดการแล้วเราต้องวางกลยุทธ์ไว้ล่วงหน้าเลย ว่าเราจะทำกลยุทธ์อะไร ทีนี้กลยุทธ์ตรงนี้เนี่ยอันที่สองที่เป็น strategy เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นกลยุทธ์ในการตอบสนองเวลาเกิดภัยธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ จะต้องนึกถึงกลยุทธ์ในการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ สินค้า กลยุทธ์ในการทำ marketing เพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับยังสามารถขายของได้อยู่ในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงของภัยธรรมชาติ สาม คือเรื่องของ risk management นะครับก็คือเรานะครับจำเป็นที่จะต้องวางกรอบเกณฑ์ในการบริหารความเสี่ยง เวลาเกิดความเสี่ยงขึ้นมาเราจะกำหนด เราอาจจะเคยได้ยิน three line of defense อย่างเงี้ยมีด่านแรกด่านสองด่านสามในการป้องกันความเสี่ยง และอันที่สี่คืออันสุดท้ายก็คือ metric หรือว่าตัวชี้วัดที่เป็นเป้าหมาย ซึ่งองค์กรทุกองค์กรจะต้องพัฒนาตัวชี้วัดขึ้นมา เพื่อประเมินความเสี่ยงที่เกิดจากภัยธรรมชาตินะครับ แล้วเราก็จะได้เฝ้าระวังติดตามมันได้ อันนี้คือเกณฑ์อันใหม่นะนะครับที่ภาคธุรกิจเนี่ย ต้องทำเพราะฉะนั้นถึงแม้เราเป็น Family Business นะครับอย่าไปมองว่าโอ้โหอันนี้คือโอ้โหต้องระดับจดทะเบียนเป็น เซ็ต ห้าสิบ ไม่ใช่เลยนะครับเพราะถ้าเกิดเราทำนั่นคือจะทำให้ธุรกิจของเรามีความปลอดภัยมีความยั่งยืนแล้วก็สามารถยืนหยัดต่อไปได้ภายใต้การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นอ่าแล้วก็อีกด้านหนึ่งครับที่ผมอยากจะให้เราทุกคนตระหนักไว้นิดนึงนะครับแต่ว่านี้คืออาจจะไกลตัวเรามากไปนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของว่าวันนี้เนี่ยเวลานักลงทุนนะครับเขาจะเลือกลงทุนเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเขาก็ต้องหา Green Project Social Project นอกจากนี้เวลาเขาจัดพอร์ตการลงทุนนะฮะเขายังอยากจะให้พอร์ตการลงทุนของเขาเป็น Net Zero Portfolio ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ Net Zero Portfolio เป็นเรื่องที่จะทำให้บริษัท ที่เป็นบริษัทที่ไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยระดมเงินทุนยากครับเพราะว่านักลงทุนจะไม่ค่อยอยากลงทุนในบริษัทเหล่านี้จะไม่ค่อยอยากซื้อหุ้นในบริษัทเหล่านี้เพราะจะทำให้พอร์ตของนักลงทุนเนี่ยไม่สะอาดหรือมีการปล่อยคาร์บอนสูงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักหรืออีกอันนึงที่ผมอยากฝากไว้ก็คือเรื่องของการ เข้าใจฉากทัศน์ของการเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติ นะครับที่เราเรียกว่า Climate and Transition Scenario ภาคธุรกิจของเราจำเป็นต้องรู้นะครับว่าอีกห้าปีสิบปีประเทศไทยของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรโซนตรงไหนจะน้ำท่วมโซนตรงไหนจะอากาศร้อนแห้งแล้งโซนตรงไหนจะฝนตกชุกซึ่งไอ้ตรงนี้ทางวิทยาศาสตร์นะครับเขาคาดการณ์มาครับว่า ในอีกสิบปีข้างหน้าเราจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่ทีนี้สำหรับในประเทศไทยรู้ไหมครับว่าเรากำลังจะมี Climate Change Act นะครับหรือว่าพรบ การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนะครับซึ่งพรบนี้ทำไมต้องมีครับมีเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะต้องเป็น Net Zero นะครับภายในปี สองพันหกสิบห้า เพราะฉะนั้นการเป็น Net Zero มันไม่ได้เกิดจากการแค่ตั้งเป้าหมายมันต้องมีกลไกก็คือมีกฎหมายทีนี้ในพรบ Climate Change Act เนี่ยโอ้โหเขามี หลายหมวดมากเลยนะครับนะมีตั้งแต่ในเรื่องของการพูดถึงสิทธิของประชาชนนะครับมีในเรื่องของเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศกิจกรรมต่างๆที่ภาคธุรกิจจะต้องทำมีหมวดเยอะมากวันนี้ผมคงไม่สามารถพูดได้ทุกหมวดแต่ผมอยากจะบอกเราอย่าไปมอง ดูถูกเด็ดขาด ว่าอย่างเช่นตลาดคาร์บอนจะไม่มีทางเกิดในประเทศไทยภาษีคาร์บอนไม่มีทางเกิดในประเทศไทยอย่าไปมองแบบนั้นเด็ดขาดครับเพราะมันจะอยู่ใน Climate Change Act ซึ่ง กำลังจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้ นะครับก็ นี่คือทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์ด้าน อี เอส จี ที่อยากจะฝากผู้ประกอบการทุกคนไว้ครับ